EP 3 มาอยู่กันที่บ้านสวนอบอวลรักจังหวัดระยอง ร้านชาบูที่เปิดโอกาสให้เราได้ลงมาตัดผักเก็บผักฟรี แต่จริงๆอาจจะไม่ฟรีก็ได้นะเพราะมันอยู่ในโปรโมชั่นหรือเปล่าเอ๊ะ และนี่คือร้านครับ และนี่ก็คือแปลงผักของร้านเขาและนี่คือเพื่อนๆของเรานั่นเอง ครับเราก็มาถึงโซนสวนของบ้านสวนอบอวลรักนะครับก็เขาจัดมาเป็นแปลงผักหลายๆชนิดนะครับให้เราได้เลือกลงมาเลือกตัดไปรับประทานได้เลยนะครับซึ่งมันก็มีหลายอย่างที่ผมรู้จักแล้วก็ไม่รู้จักนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจสำหรับมาทานชาบู เดี๋ยวไปกินชาบูนะครับเพื่อนแต่ละคนไม่ไหวแล้วนะฮะกับมุกของคุณพบนะฮะไปที่ไหนก็คือทำให้เพื่อนปวดหัวได้ตลอดเวลานะครับคนนี้เลยนะฮะ <laughs> ไปกินข้าวกันครับและนี้จะเป็นบริเวณในตัวร้านของบ้านสวนอบอวลรักนะครับ ก็จะเป็นร้านชาบู ที่แบ่งเป็นจัดโซนที่นั่งให้กับลูกค้าที่มารับประทานนะครับ เป็นห้องแอร์นะครับ เป็นสภาพในร้านนะครับแบบ360องศาที่เรา นำมาเสนอให้กับผู้ชมทุกท่าน ก่อนจะไปลงสวนตัดผักนะครับก็มาหยิบตะกร้าตัดผักตรงนี้นะครับกรรไกรครับ พร้อมเดินไปตัดผักกัน บรรยากาศรอบๆของสวนผักนะครับก็จะเป็น feel ที่เป็นธรรมชาติมากนะครับเอาไว้มาพักผ่อน หย่อนใจเอาไว้มากินชาบูเล่นแล้วก็มี สระน้ำเย็นสบายอยู่ในร้านบริเวณร้าน เดินมาหาเพื่อนๆครับเพื่อนทำอะไรกันครับวันนี้
ตัดผักครับ ตัดผักไปกินกับชาบู
จะเลือกอะไรเป็นพิเศษครับวันนี้
อันนี้ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็น ผักโหระพานะฮะ
โหระพา
โหระพานะครับ ก็
อ๋อ
ไปดูเป็นส่วนของอันนี้เรียกว่าอะไรนะ
เรียกว่าอะไรยังไม่รู้
อะไรนะ น้ำตกนะฮะ
waterfall น้ำตกก็มาอะไรวะน่ะ
ถ้าเป็น waterfall พริกจะเป็นน้ำตกหมู
โอ้ยสภาพ ตั้งใจจะเด็ด10 ใบอะแต่ว่ากรวันเด็ดเกิน
ใช่
อะไรวะน่ะ และนี่คือผักที่เพื่อนโยเราได้นะครับได้แก่ผัก
พัน
อะไร
watercress แล้วก็ผักบุ้ง
ผักบุ้ง อะไรวะนะ
ไปอ่ะ
คุณพบครับได้อะไรมาครับ
ผมตัดเอาคอนเทนต์ครับ ผมก็รวม
สดไหมฮะสดไหมฮะอันนี้
สดครับ งดเชื่อเบื่อถั่ว
อะไรวะนะนี่ครับแล้วเราก็มาถึงโต๊ะอาหารที่ เตรียมเซตอะไรนะฮะเซตนี้ เซตครอบครัวเซตผมนะฮะล่าสุดเซตผมไปซะแล้วนะฮะคนนี้ เครียดเลย
อะไรของมึง
เปิดโค้กนะครับคุณพบ คอนเซปต์เดิมครับ เป็นโค้กแล้ว เซตหมูเซตไข่นะฮะ ชุดครอบครัวหมูไข่ นี่คือสภาพผักที่เราไปเก็บมาเขาล้างให้นะฮะ
เพราะว่ามันสวยมาก
จริงๆแล้วสวยงามเพราะเขาล้างนะฮะ แต่คนนี้เป็นคนเก็บ <laughs> พร้อมรับประทานนะฮะ
แป๊บนึงนะ
กินแล้วไม่ไหม้วะ
มันจะต้องเก็บนิ้วโป้งแล้วพอดีกูเผลอยืดนิ้วโป้งออกไปแล้วก็ปึ๊บเฉือนไปเลย
ชาบูเดือดๆนะครับแต่เพื่อนผมเดือดกว่านะฮะ ตึงจัดเลยนะฮะ เพื่อนเรียกกินข้าวนะครับ
มุม
เห็ดฮะเห็ดทอด
เห็ดเผาะ
เห็ดเผาะ
เห็ดทอด
อะไรวะนะ รวมมิตรเห็ดทอดอะไร
เออทำไมมีเห็ดเดียวเห็ดเข็มทอง
กินกับน้ำจิ้ม เห็ดเข็มทองอย่างเดียวไม่เหรอมีแต่ข้างล่างมันมีเห็ดอื่นด้วยนะ
เห็ดเข็มทองทอด
ลองชิมนี่ครับว่ารสชาติเป็นยังไงคุณพบ
ว่า น่าจะเป็นทีเด็ด
ทีเด็ดเลยนะฮะ
อู้
เอาล่วงเฉย
เดือดใส่หน้าจอแล้ว
เป็นไงบ้างฮะ ร้อน
ร้อนฮะ
เข้าปากแล้วนะฮะรสชาติเป็นไงครับ
มันร้อนเหรอ
ยังร้อนอยู่นะฮะ อือหือ อร่อย
อร่อยอ่ะอร่อยกรุบกรุบอ่ะ เขาจะเผ็ดนะ
กรุบๆนะฮะ อร่อยไหมฮะ อร่อยไหมฮะ
ได้อร่อยเดี๋ยวความดู
มันมีอะไรที่แบบอยาก
สวยงามมากนะฮะตอนนี้ พร้อมรับประทาน พร้อมกิน
ลุยเลยฮะ
เลยแบบ ต้องทานแบบแน่นๆนะ
น้ำเต็มแก้วนะฮะคนนี้
มันก็เป็น เอาคนละ
อะไรวะเนาะ อันนี้ค่าเสียหายของเรานะครับ 1,092 บาทตกกันคนละเท่าไหร่นะ
273 บาทเท่านั้นเอง
273 บาทเท่านั้นเองนะครับ
จุกจุกอิ่มๆนะอร่อยมาก
กินกันอิ่มนะฮะกำลังหามุมถ่ายรูปในสวนผัก และนั่นก็คือคนสวนของเราเสื้อเหลืองๆ
<laughs> นายแบบ เอ๊ะ
ก็จบกันไปแล้วนะครับวันนี้ กับ ThisEatGNaG ที่บ้านสวนอบอวลรักจังหวัดระยอง EP ถัดไป GNaG จะพาไปเที่ยวที่ไหนหรือไปกินที่ไหนต่อก็ฝากติดตามช่อง GNaG ของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบายแล้วเจอกัน